สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารื้อราก ของกวักพระพรหมดูนะครับ ต้นนี้มันเป็นเชื้อด่างนะตอนผมได้มา แล้วแยกลูกด่างไปหลายต้นแล้วแต่พอดีต้นแม่มัน อาการแปลกๆนะครับ เหมือนมันชะงักไม่โตหยุดโต สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมารื้อรากดูนะครับว่าระบบรากมีปัญหาหรือเปล่า ใบนี้ไม่แน่ใจ ด่างหรือเปล่า ออก เหลืองๆมันเป็นด่างเหลืองนะครับต้นที่ได้มาแต่ว่าเลี้ยงต้นแม่ ไปสักพักกลายเป็นเขียว แต่ลูกผมแยกได้ด่างไป สามสี่ ต้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารื้อรากดูนะครับว่า ระบบรากมีปัญหาหรือเปล่าถึงชะงักโตมาสักพักแล้ว ดึงออกเลยนะครับ ปุ๊บ น่าจะมีปัญหาจริงครับ ราก ไม่แน่ใจเป็นที่รากหรือเป็นที่ดิน จะต้องเสริมตัว เสริมเสริมตัว กาก กากมะพร้าวเข้าไปหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็น ดินผสม หินภูเขาไฟผสมเพอร์ไลท์นะครับ อาจจะ ไปโดนอยู่ในที่แดดจัดด้วยครับ อ่ารากก็ไม่ไม่ไปไหนมาไหนเลยครับเดี๋ยวเราจะเสริมเปลี่ยนดินกันนะครับ ตัวนี้ เท่าที่ดูดินก็ อาจจะ ก็น่าจะโอเคแต่ว่ารากไม่เดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเสริมตัวกากมะพร้าวเข้าไปนะครับ ดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า ครับมาดูกันครับ เพิ่มกากมะพร้าวเข้าไปเลยครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับบางคนก็ถนัดผสมก่อนแล้วใส่เข้าไป อันนี้มีมีฐานด้วย กันความชื้นนะครับลองก้นไว้ ปลูกบ้านๆนะครับผม สองใส่ รากเราจะไม่ได้รื้อทั้งหมดนะครับ เอาเฉพาะ เปลี่ยนดินเฉยๆโอเค ใส่กากมะพร้าวเข้าไปครับ มารอชมกันอีกสัก อาทิตย์มาชมกันว่าการจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันนะครับว่า ในสัปดาห์ต่อๆไป อีกสักสองสัปดาห์ก็มาดูกันครับว่า อาการจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ